ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม
บทเพลงพระราชนิพนธ์ที่คุ้นหูของเหล่าประสบนิกรชาวไทยเหล่านี้เป็นเพียงบางส่วนของพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอัครศิลปินแห่งแผ่นดินสยาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนพระราชฤทัยด้านดนตรีและทรงฝึกฝนดนตรีประเภทต่างๆมาแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงโปรดเครื่องเป่าทั้งแซกโซโฟนคลาริเนตทรัมเป็ตรวมถึงทรงเล่นกีตาร์และเปียโนได้อีกด้วย พระอัจฉริยภาพในด้านทรงเพลงพระราชนิพนธ์ได้เป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่เมื่อครั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชโดยทรงพระราชนิพนธ์เพลงแสงเทียนเป็นเพลงแรกในท่วงทำนองของเพลงบลูทั้งๆที่ทรงโปรดดนตรีแจ๊สเป็นอย่างมากแต่ยังไม่โปรดเกล้าให้ออกบรรเลงเนื่องจากมีพระราชประสงค์จะแก้ไขคำร้องก่อน เพราะตอนท้ายๆดูจะเศร้าเกินไปตามสไตล์ของเพลงบลู แต่ทรงให้แก้ไขให้แฝงปรัชญาชีวิตว่ายังมีความหวังอยู่
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน
เพลงยามเย็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สองที่ปวงชนชาวไทยได้มีโอกาสรับฟังเป็นเพลงแรก เป็นเพลงในจังหวะฟ็อกทรอต เหมาะสำหรับการเต้นรำของคนไทยในสมัยนั้นจึงเป็นที่ประทับใจของประสบนิกรเป็นอย่างมาก
แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลับเหลี่ยมเมฆา
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่าเพลงยามเย็นนี้เป็นที่รู้จักแต่ไม่โด่งดังเหมือนเพลงสายฝน
เมื่อลมฝน บนฟ้ามาลิว ต้น ไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ
ซึ่งความลับในการทรงเพลงพระราชนิพนธ์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่า คืนวันนั้นที่แต่งเพลงเพราะว่าเข้านอนแล้วฟังวิทยุมันเกิดคลึ้มใจก็ปิดวิทยุแล้วเอากระดาษมาขีดขีดแล้วก็จดไว้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปเคาะที่เปียโนที่โปเกเสียงก้องก้องแกงแกงไม่ได้เรื่องแต่ก็เคาะไปแล้วก็เรียบเรียงไปสักสองชั่วโมงส่งไปให้หม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริบอกว่าได้เพลงแล้ว บทเพลงพระราชนิพนธ์แต่ละเพลงล้วนมีความไพเราะทั้งท่วงทำนองและการใช้ภาษาที่มีชั้นเชิง รวมถึงแฝงปรัชญาชีวิตที่น่าสนใจ หลายเพลงมีความอ่อนหวานบ้างมีท่วงทำนองปลุกใจและมีท่วงทำนองสนุกสนานฟังแล้วมีความสุขอย่างเพลงพรปีใหม่โอไอเซและเมนูไข่ เพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ สี่สิบแปด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เพื่อพระราชทานเป็นของขวัญวันพระราชสมภพครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุทิศพระองค์อย่างมิรู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายนับไม่ถ้วนเพื่อพสกนิกรและแผ่นดินไทย ด้วยพระราชจริยาวัตรที่เพียบพร้อมในทศพิธราชธรรม และพระปรีชาสามารถทางด้านดนตรีอันล้ำเลิศของพระองค์นี้ได้เป็นที่ประจักษ์แก่พสกนิกรชาวไทยและชาวโลกมายาวนาน ซึ่งนอกจากจะยอมรับและยกย่องให้พระองค์เป็นกษัตริย์นักพัฒนาแล้วในขณะเดียวกันพระองค์ยังทรงเป็นอัครศิลปินที่ยิ่งใหญ่อันทำให้คนไทยทุกหมู่เหล่าบังเกิดความปลื้มปิติเปี่ยมสุขมีวิถีที่งดงามด้วยพระบารมีที่แผ่ไพศาลให้พื้นแผ่นดินไทยนั้นร่มเย็นเป็นสุขไม่มีที่ใดเสมอเหมือน ดังที่ชาวโลกได้กล่าวว่า คนไทยโชคดียิ่งนักที่มีในหลวง
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี